สวัสดีครับท่านผู้รับฟังทุกท่าน ผมอาจารย์ไผ่ทองสุข รัตนบริขารพระวัดป่า ขอนำหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์หลวงปู่เหรียญวรลาโภ พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อให้เกิดสติสมาธิปัญญาในทางด้านสัมมาปฏิบัติที่ดีงามแก่ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง มีดวงตาเห็นธรรม รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมของจริงขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปกันทุกท่านทุกคนครับ
าวนา มันเป็นการฝึกใจ ให้มั่นคง ในศีลในธรรม เพราะใจนี่มัน วอกแวกไปด้วยอำนาจของกิเลส กิเลสมันปั่นจิตให้คิดไปทั่ว โดยเฉพาะก็เรื่อง อวิชชาโมหะนั่นแหละ เมื่อความไม่รู้ความหลง ครอบงำจิตแล้ว เราทำจิตให้ คิดเลื่อนลอยไป สารพัด ท่านอุปมาไว้ เหมือนกับลิง ที่กระโดดโลดเต้นไปในป่าใหญ่ คว้าใส่กิ่งนี้วางกิ่งนี้ก็คว้าใส่กิ่งนั้น ต้นไม้ แต่ละต้นที่จะมีผลนั้นมีน้อยเต็มที มีแต่คว้า ไป เปล่าๆนั่นแหละเป็นส่วนมาก ฉันใด จิตใจที่หลงที่เมา ในอารมณ์ต่างๆก็เป็นเหมือนกับลิงที่กระโดดโลดเต้นไปในป่านั่นเอง คิด ไปในเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์มากต่อมาก เรื่องที่ไม่ควรคิดมันก็คิดไป ผู้ที่คิด ไปอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้พิจารณา เห็นความคิดที่มันไม่มีประโยชน์นั่น ไม่ได้ทวนกระแสจิต เตือนจิต เพราะฉะนั้น จิตมันจึงค่อยพุ่งไปทั่ว จึงห้ามไม่ได้ เมื่อเวลามีเรื่องไม่ดีกระทบกระทั่งเข้ามา มันก็หวั่นไหวไปตามเรื่องนั้นๆเลย เพราะมันไม่เคยทวนกระแสจิต เข้ามาภายใน ไม่เคยห้ามจิตตัวเอง จากอารมณ์นั้นๆ จากเรื่องนั้นๆ มีแต่ปล่อยให้มันหวั่นไหวไปตามเสมอ นี่มูลเหตุที่จะให้คนเราทำความชั่ว ให้พึงเข้าใจ ดังนั้นในการฝึกจิต ก็ได้แก่การ ที่มีสติสัมปชัญญะ ห้าม จิตไม่ให้คิดปรำปราไปทั่ว ให้มันหยุดมันนิ่งอยู่ในปัจจุบัน <coughs> ปัจจุบันนี่ เป็นตัวชีวิต อดีตมันก็ล่วงมาแล้ว ไม่ใช่แล้ว ชีวิตมันล่วงมาแล้ว อย่าไปคำนึงหามัน อย่าไปยึดมันเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้วมันหมดมาแล้ว อนาคตก็ไม่ใช่ตัวชีวิต เพราะยังไม่ได้ไม่ถึง ยังไปไม่ถึง ไม่ทราบว่าชีวิตนี่มันจะแตกดับลง เวลาไหนวันไหน รู้ไม่ได้เลย ดังนั้นต้องกำหนดเอาปัจจุบันนี้ ทวนกระแสความคิดความนึกอะไรเข้าไปภายใน ให้เหลือแต่ความรู้อย่างเดียว ความคิด ให้มันยุติลงก่อน อ้าว มันไม่หยุดแล้วจะทำไง ก็มันไม่หยุดก็เพ่ง อยู่นั่นแหละ เพ่งไปเพ่งมาสติ มันแก่กล้าแล้วมันก็หยุดลงได้ เมื่อสติมันยังอ่อนอยู่ มันก็สู้กับความคิดไม่ได้ อาศัยความภาคเพียร พยายามเพ่งไม่ท้อไม่ถอยนั่นแหละ ให้เข้าใจ ถ้าหยุดเพ่งจะแล้วจิตไม่มีอำนาจอะไร มันก็มีแต่ลอยไปตามความคิดความนึก นั่นแหละ ดังนั้นจึงว่า ก่อนอื่นนะการภาวนาเนี่ย มันต้องมุ่งให้จิตให้จิตนี่มันหยุดคิดหยุดนึกไปในอารมณ์ต่างๆ เสียก่อน อย่าเพิ่งอยากรู้อันนั้นอย่าเพิ่งอยากรู้อย่างนี้ รู้ได้มันก็รู้ไม่จริงหรอกถ้าจิตไม่สงบนะ มันรู้ไม่จริง ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ความจริงเนี่ย ทุกคนก็รู้ดีอยู่นั่นแหละ ร่างกายนี้มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่แล้วเมื่อจิตนั้นมัน สงบลงไม่ได้ มันตั้งมั่นลงไม่ได้มันไม่ยอมรับรู้ ความไม่เที่ยงของร่างกายสังขารนี้ เหตุดังนั้น มันจึง ได้เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมา ในใจนี่นะ มันจึง หวั่นไหวไปตาม เรื่องดีเรื่องชั่วในโลกอันนี้ ใครว่าดีมาก็ยินดีไปตาม ใครว่าชั่วมาก็ ยินร้ายไปตามไม่พอใจ ไอ้ความชั่ว ที่ผู้อื่นหยิบยื่นมาให้ ไม่พอใจโกรธ นั่นแหละลักษณะของความยึดถือนะ ถ้าไม่ยึดถือแล้วมันไม่โกรธ ต้องให้เข้าใจ สิ่งที่น่ายินดีก็เหมือนกันนะ ถ้ามันไม่ยินดีแล้วมันก็ไม่ยึดไม่ถือ เอาดีก็ดีโดยสมมติของโลกอันนี้นะ สมมติว่าดีเฉยๆ แต่แล้วเมื่อเพ่งดู โดยปรมัตถธรรมแล้ว ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรชั่ว เช่นรูปร่างกายอย่างนี้นะ ลองเพ่งดู ให้ถึงความจริงดูสิ มันจะมีอะไรดีมีอะไรชั่วอยู่นั่น มันก็มีแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ประชุมกันอยู่เท่านั้นเอง อาศัยจิตวิญญาณ มาอยู่นี่เท่านั้นแหละ มาครองอยู่นี่ มันจึงเคลื่อนไหวไปมาได้พูดจาได้ ทำการงานอะไรต่างๆได้ ถ้าเมื่อจิตดวงนี้ไม่มีแล้ว ถอนออกแล้ว มันก็ไม่มีดีมีชั่วอะไรเลย ร่างกายอันนี้ มันก็ไปเป็นธาตุดินธาตุ น้ำธาตุไฟธาตุลม ตามเดิมนั่นเอง นี่แหละความหลงอะ ก็คือความไม่รู้จริงตามเป็นจริงของสิ่งที่ปรากฏอยู่ มีอยู่นี่แหละ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าลี้ลับจน ไม่สามารถจะมองเห็น ได้ เสียเลยอย่างนี้ไม่ใช่ เพียงแต่ว่า คนเราไม่ได้ฝึกจิตนี้ให้ตั้งมั่นลงไปเท่านั้นแหละ มันจึงไม่ยอมรับรู้ความจริงเหล่านี้ ดังนั้น การฝึกจิตให้สงบให้ตั้งมั่นลงนี่นะ จึงได้ชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญมากทีเดียวอ่ะ ให้พากันเข้าใจ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจา ทำการงานอะไร อยู่ที่ไหนเมื่อไร ก็มีสติสัมปชัญญะ ประคับประคองจิตนี้อยู่อย่างนั้น ไม่ลืมตัว แม้เข้าสังคม การพูดการ เจรจา อะไรต่ออะไรกัน ต่างคนต่างก็มีสติสัมปชัญญะ ควบคุมจิตของตนให้เป็นปกติไป ไม่เช่นนั้นแล้ว พอได้กระทบกระทั่งกับ เรื่องที่ไม่ ชอบใจมันก็หวั่นไหวไปทันที ถ้าไปกระทบกระทั่งกับเรื่องที่ชอบใจก็ชื่นใจโสมนัส ยินดีอย่างแรงกล้า จนลืมตัวไป เมื่อใจนี่เป็นอยู่อย่างนั้นนะ มันก็เอาชนะกิเลสไปได้เลย แสดงว่า ใจมันพ่ายแพ้ต่อ อำนาจของกิเลสแล้ว เหตุดังนั้น มันจึงได้หลงยินดียินร้ายไปตาม กระแสของโลกอันนี้ ให้พึงพิจารณาดู การพิจารณาดูรู้เรื่องของตัวเองเนี่ยสำคัญมาก ก็เมื่อมันไม่รู้เรื่องของตัวเองแล้วมันจะไปแก้ไขตัวเองได้อย่างไรอ่ะ เมื่อรู้ว่าจิตของตนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เราจะต้องแก้ไขอย่างนี้นั่น อย่างนั้นมันยังค่อยแก้ได้ เช่นอย่างว่า คนโทสะจริตอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้เรื่องของตัวเองเลย ว่าตนนั้นมีความโกรธเป็นเจ้าเรือน อยู่ในใจ มันสมควรที่เราจะต้องแก้ไขกัน ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะทำความดีไปไม่ได้ ความโกรธนี่แหละมันจะมาขัดขวาง การทำความดี เมื่อมีใครมายั่วให้โกรธแล้วมันก็โกรธไปเสีย ก็ทำความชั่วไปเพราะความโกรธนั่นนะ นั่น แต่ความไม่รู้เรื่องของตัวเองที่แน่นอนนะมันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าผู้ใดรู้ จริต อย่างนี้มันไม่ดี มันจะพาตนให้ไปสู่ทุกข์ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วมันก็ พยายามเจริญเมตตากรุณานี้ให้มากๆเข้าไป ไม่ไม่ไป เจริญกรรมฐานอย่างอื่นแหละ เมื่อรู้ว่าจริตของตนมันเป็นอย่างนั้นนะ ต้องเจริญเมตตาตั้งจิตปรารถนาให้ สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากันไปเลย ทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู เราก็อภัยให้ไป ไม่ถือมั่นไว้ในใจ นี่ ไม่ใช่จะไปบริกรรมแต่ บาลีว่าสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอวิราโหนตุไป อยู่อย่างนั้นเท่านั้น อันนั้นมันเป็นภาษาบาลี บางคนก็เลย ไม่ซึ้งในใจเพียงแต่บริกรรมคาถาเท่านั้นนะ ต่อเมื่อได้นึกคิดเป็นภาษาของตัวเองออกไปนี่ มันจึงซึ้งลงในใจ มันเป็นงั้น นึกว่า ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุข รักษาตนให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งสิ้นนั้นเถิด อย่าได้มีเวรอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย นี่ ถ้าผู้ใดเขาได้ดิบได้ดี ก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เราไม่คิดอิจฉา อย่างนี้นะ ถ้าผู้ใดถึงความวิบัติลง แล้วก็ ไม่สามารถจะช่วยเหลือได้แก้ไขได้ ก็นึกถึงกรรม นึกถึงเวร ของคนผู้นั้น ก็ มันก็เรื่องกรรมเรื่องเวรนี่ มันเป็นธรรมดา เมื่อผู้ใดทำกรรมมันใด มันก็ต้องได้เสวยผลแห่งกรรมอันนั้น ช่วยไม่ได้ พอดำริ เห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้มันก็วางอุเบกขาลง ทำจิตให้วางเฉยลงไม่ต้องไปเสียใจดีใจ กับความวิบัติของผู้อื่น แม้แต่ความวิบัติของตัวเองก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ เพราะตนของตนก็มีกรรมเป็นของของตนเหมือนกัน เวลากรรม ชั่วมันให้ผลมันก็ต้องวิบัติลง แล้วก็แก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องประเภทของกรรมเหล่านี้ เสมอไปรู้ด้วยปัญญาจริงๆ เมื่อมันรู้ด้วยปัญญาแล้วมันก็ไม่สงสัยแล้ว ร่างกายอันนี้มัน เมื่อมันวิบัติลงแก้ไขไม่ได้เราก็รู้แล้วว่า นี่มันเป็นผล แห่งบาปกรรมที่ตนได้ทำมาแต่ชาติก่อนนู่น มันตามมาสนองแน่นอนนะ มันถึงแก้ไม่ตก ถ้าเป็นความวิบัติที่เกิดขึ้นโดยเหตุปัจจุบัน เท่านี้หนึ่งนี่เนี่ยมันมีทางแก้ได้ เราต้องเรียนรู้เรื่องประเภทของกรรม ดีกรรมชั่ว นี่ให้มันแจ่มแจ้งจริงๆให้มันแจ่มแจ้งด้วยปัญญา เรื่องของกรรมนี่แหละบุคคล ไม่รู้แจ้งนะส่วนมากนะ เหตุนั้นแหละมันจึงได้หวั่นไหวไปตาม เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้น เอ้า มีใครเขามาชอบด่า ชอบยกโทษตีเตียนบ่อยๆอย่างนี้นะ ทั้งที่ตนก็ทำดีอยู่นี่ ถ้าคนไม่เรียนรู้เรื่องกรรมแล้วก็ โกรธให้คนผู้นั้นนะ เพราะว่าเขามาเบียดเบียนเรา เขา ทำร้ายเรา ข่มเหงเรานี่ ทีนี้ถ้าผู้ที่ เห็นแจ้งในกรรมในผลของกรรมแล้วมันก็ ทบทวนดูเลย เออนี่ เข้าใจว่าคงจะเป็นกรรมในอดีต มันตามมาสนองเอาอะ แต่ชาติหนหลังเราคงจะไปได้ด่าเขามา ได้ข่มเหงเขามา ดังนั้นกรรมนั้นมันจึงติดสอยห้อยตามมา มาให้ผลในปัจจุบันนี้ ถ้าอย่างนั้นเอาละเราก็จะไม่แก้แค้นเลย เราจะไม่ตอบโต้ ขอให้กรรมเวร ที่ตามมาสนองนี่ให้มันหมดกันลงไปเสียแต่ในชาตินี้ อย่าได้ผูกเวรกันต่อไปอีกเลย นี่เมื่อเมื่อตนเองทบทวนดูตัวเองได้อย่างนี้ มันก็วางอุเบกขาลงไป ใครจะยกโทษติเตียนด่าว่าเสียดสีอะไรก็ตาม ก็นึกถึงกรรมถึงเวร เท่านั้นมาแล้วมันก็วางเฉยได้ ถ้าไม่วางเฉยเราก็สร้าง